สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมในเดือนนี้กันนะคะ ก็คือเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ ใครที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาค่ะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยา ส่วนใครที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง ใบนี้ก็คือเป็น สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง โอเค มาดูหน้าไพ่กันหน่อยสิ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอดูใบแรกก่อนเลย อ่ะ ทำไมเครียดแล้วล่ะ อ้าว ตนุกระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ใบแรกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์อีกแล้ว คิดมากอีกแล้วนะคะ กลุ่มคนธาตุไฟนะ โดยปกติเวลาคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะคิดปุ๊บทำปั๊บทำทันทีทันใด แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะคิดเยอะเกินไปในบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะแบบคิดวางแผนอยากจะทำนั่นทำนี่พอถึงเวลาคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำแล้วมันจะมีปัญหาอีกไหม มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีกหรือเปล่า มันเหมือนกับอารมณ์ตอนนี้จิตของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะตก ไอ้จิตตกเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันอาจจะเกิดจากในเรื่องของความเครียดส่วนตัวของคุณล้วนๆนะคะ เพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะคิดมากเกินไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีผลเชื่อมโยงมาจากในเรื่องของอดีต อาจจะสืบเนื่องมาจากว่าตัวอดีตเองเนี่ยคุณอาจจะทำอะไรโดยการที่อิงในเรื่องของความรู้สึก หรือความชอบของตัวเองมากเกินไป มันเลยทำให้เกิดความผิดพลาดนะคะ ช่วงนี้มันเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง set up ตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในหลายๆมุมนะคะ ทีนี้ความเครียดมันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีผลกับสุขภาพในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ตำแหน่งสุขภาพเนี่ยมันก็ขึ้นมาในเดือนนี้ก็คือสุขภาพเนี่ยจะทรงๆ เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวหาย สามวันดีสี่วันไข้นะ เป็นแบบนั้น แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันจะหนักไปในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ฉะนั้นใครที่มีในเรื่องของภาวะที่จะเป็นแพนิค ซึมเศร้าโรคเครียดอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็คืออาจจะต้องพยายามที่จะประคับประคองความรู้สึกประคับประคองหัวใจตัวเองไปก่อนก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนในเรื่องของงานเนี่ยปิ๊งยังมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ทิศทางที่ดีเรื่อยๆดีกว่าอาจจะไม่ได้หวือหวามากมายแต่มันก็ไม่แย่นะคะทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ งานประจำนะคะมันหมายถึงว่าอะไรบางอย่างคุณอาจจะต้องปิดตา ในเรื่องบางเรื่องหรือปัญหาบางอย่างบางคนทำงานแล้วมีความรู้สึกว่าโอ๊ยคนในองค์กรเนี่ยทำงานกับเราแล้วบางทีมันไม่ถูกใจเราหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ถูกต้องตอนนี้อย่าเพิ่งไปมีปากมีเสียง อย่าเพิ่งไป พูดหรือว่าขัดแย้งอะไรกับใครเท่าไหร่นักนะคะเนื่องจากว่าตัวคุณเองนะถ้าเกิดสมมติเวลาพูดอ่ะคุณเป็นคนพูดตรงพูดแรงเวลาพูดตรงพูดแรงไปทีเดียวเนี่ยโอ้โหมันเป็นยังไงคะมันก็จะเกิดการทะเลาะการขัดแย้งนะกันขึ้นมาแล้วก็ตำแหน่งอริของคุณน่ะคนที่คุณจะทะเลาะแล้วก็มีปัญหาด้วยในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะคือไอ้ด้วยความที่ว่าในเรื่องของ การทำงานเนี่ยบางทีเขาอาจจะหวังดีกับคุณน่ะแต่คุณมีความรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยเขาดูจู้จี้เกินไปหรือว่าเยอะสิ่งเกินไปอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของอารมณ์ของคุณนะคุณอยากจะอยู่คนเดียวคุณอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวหรือว่าใช้เวลากับตัวเองจริงๆอ่ะไม่ชอบให้ใครวุ่นวายเท่าไหร่นักโดยทั่วไปแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่มาจี้คุณมากๆใครที่มาบอกคุณว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยพูดกับคุณบ่อยๆเข้ามันจะยิ่งทำให้คุณเหมือนกับมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่อต้านขึ้นมา ส่วนต่อมานะคะในเรื่องของตำแหน่งการเงินอ้าวอันนี้ละจ้ะ ของแท้แล้วนะคะ หมายถึงอะไรต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยสภาพคล่องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการเสียเงินในเรื่องของการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยใช้จ่ายเกินความจำเป็นจนหันมาอีกทีหนึ่งตายแล้วเงินจะใช้ไม่ถึงสิ้นเดือนละขอขยายนิดนึงเงินหมดไปกับอะไรการซื้อของการใช้จ่ายตามอารมณ์ตามใจค่ะคนเรามีวิธีการแสดงออกในเรื่องของความเครียดแตกต่างกันไปแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์พอเครียดปุ๊บเป็นไงคะอยากจะใช้เงินน่ะนะคะเพราะการใช้เงินการได้ช้อปปิ้งเนี่ยมันอาจจะเป็นความสุขเดียวของคุณณตอนนี้แต่ทีนี้ในเรื่องของการใช้เงินเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีปัญหาได้นะคะการมีปัญหาหมายถึงอะไรอาจจะถึงขั้นที่ใช้เงินเกินตัวหรือว่าไปกู้บัตรมาจนทำให้คุณเนี่ยมีในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินไม่ดีเท่าไหร่ก็ต้องระมัดระวังเนาะบางคนเนี่ยไปรูดบัตรฉ่ำใช้เงินล่วงหน้าตลอดแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าคุณจะสร้างหนี้อ่ะไปเรื่อยๆอ่ะมันยังไม่ได้แบบ สามารถที่จะเติบโตแล้วก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีเงินเก็บมีเงินก้อนได้ ส่วนในเรื่องของเพื่อนค่ะนะคะ จริงๆก็ยังมีเพื่อนเข้ามาแวะเวียนอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะหันหลังให้กับคนบางคนละ คุณอาจจะมีเพื่อนมีสังคมมาเยอะอยู่แล้วโดยพื้นดวงของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง ปรับตัวได้ดี แต่ว่าตอนนี้คุณเนี่ยจะอยากจะเจอหรือว่ามีในเรื่องของการนัดเจอ มีในเรื่องของการพูดคุยอะเฉพาะคนที่คุณน่ะรู้สึกสนิทใจจริงๆ เฉพาะคนที่คุณรู้สึกว่ามันใช่จริงๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรถือว่าเพื่อนน้อยก็ยังดีนะ ยังมีคุณภาพบางคนนะโอ้โหชีวิตไม่มีเพื่อนเลยลำบากกว่าเยอะนะคะ ส่วนตำแหน่งที่บ้านเนี่ยอันนี้จะมีปัญหาเกิดขึ้นละ ปิ๊งมองในเรื่องของที่อยู่อาศัยก่อนยังไม่ได้มองในเรื่องของครอบครัวเนาะที่อยู่ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ให้ระวังนะคะในเรื่องของระบบไฟนะคะหมายถึงอะไรอาจจะมีในเรื่องของไฟลัดวงจรหรือว่ามีในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างที่คุณใช้อยู่ประจำเนี่ยจะต้องมีการซื้อใหม่มีการซ่อมแซมเกิดขึ้นส่วนตำแหน่งในเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยก็ ค่อนข้างที่ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์แนวโน้มที่ผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บป่วยนะคะรวมถึงในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งแต่ว่ามันหนักไปในเรื่องของการเจ็บป่วยมากกว่านะอืมบางคนดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่นะช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะก็ค่อยระมัดระวังกันไป และในเรื่องของตำแหน่งปุตตะไอเดียเอาจริงๆนะไอเดียมีไหมไอเดียมีเยอะแต่ยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวคุณสักอย่างหนึ่งนะคะ ตำแหน่งปุตตะเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรใหม่ๆที่คุณคิดอยากจะเริ่มต้นมันเหมือนกับว่าพอตอนที่คุณคิดจะเริ่มต้นหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดูกลายเป็นว่าคุณไม่สามารถทำด้วยตัวเองคนเดียวอ่ะมันจะต้องมีในเรื่องของการขอความช่วยเหลือการพึ่งพาคนอื่นหรือว่าการได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นแล้วก็ตัวคุณตอนนี้ไม่ได้เป็นช่วงภาวะที่ตัวคุณมั่นใจตัวเองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันเหมือนกับคุณหลอนกับความผิดพลาดเก่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะไหนดูขอขยายหน่อยสิ เอ่อที่ผ่านมาคุณอาจจะทำตามอารมณ์อะย้ำไปอีกรอบนึงทำตามอารมณ์ทำตามแบบหลักของตัวเองเกินไปแล้วพอมันผิดหวังขึ้นมากลายเป็นว่าในเรื่องของการตัดสินใจหรือการทำอะไรอาจจะต้องมีคนมาคอย support ช่วยเหลือคุณ มากกว่านะคะอย่าไปคิดเองทำเองคนเดียวบางครั้งนะเราเหนื่อยนะบางทีคิดไปมันอาจจะมีความผิดพลาดก็ลองปรึกษาคนอื่นค่ะในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆส่วนช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะเหมาะที่จะซื้ออะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถนะถ้าเกิดมีการซื้อมีการทำธุรกรรมอาจจะยืดเยื้อไปสักนิดหนึ่งบางคนอาจจะอนุมัติเร็วแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ก็อาจจะช้าอาจจะเนิบๆไปหน่อยละกันก็ขอให้เป็นในเรื่องของการอดทนรอคอยนะคะบางคนยื่นเอกสารทำธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยช่วงนี้มันจะดูยากหรือว่าอาจจะดูยืดเยื้อเป็นพิเศษเท่านั้นแต่ก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณรอได้ถามว่ามันมีโอกาสแนวโน้มที่จะได้ไหมมันก็ยังมีโอกาสแนวโน้มที่จะได้ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหไม่มีแววไม่มีทางเลยแต่ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณคิดจะทำหรือว่าตั้งใจค่ะสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้เอาไว้ก็คือในเดือนนี้คุณใจร้อนไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีที่ปรึกษานะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะตำแหน่งปัตตานีค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้าง ความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักนะมันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่คุณเนี่ยต่างมองเห็นข้อเสียซึ่งกันและกันอ่ะคุณก็เห็นข้อเสียของเขา เขาก็เห็นข้อเสียของคุณแบบนี้ แล้วสุดท้ายมันจะลงเอยแบบไหนอ่ะมันก็จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมอ่ะอืมบางทีคุณอาจจะต้องมองข้ามอะไรบางอย่างที่มันไม่น่ารัก บางอย่างอะไรที่มันไม่ถูกใจคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละในเรื่องของความรักอ่ะ เอาจริงๆนะมันไม่มีใคร perfect อ่ะบิ๊กมองว่าโดยพื้นฐานอ่ะมันจะต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจกับความสบายใจก่อน ถ้าเกิดคุณผ่านสองข้อนี้ไปได้อ่ะเดี๋ยวยังไงอ่ะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแน่นอน ส่วนคนโสดค่ะ โสดเลยจ้านะคะ สดสดใสๆเลยนะขึ้นมาช่วงนี้คุณก็ไม่พร้อมที่จะมีใครเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบ ไม่ได้ใจร้อนอ่ะคุณอาจจะต้องคิดวางแผนนิดนึงเพราะบางคนเข้ามาถามว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนมาจีบไหมอะมีนะจะเป็นคนเก่าที่คุณรู้จักนะหรือว่าคนที่คุณแบบเคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเขามาจีบคุณแต่เขาแบบลุกมากเกินไปพยายามมากเกินไปนะแสดงความรักหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของคุณมากเกินไปก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเพราะว่าในช่วงนี้คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเป็นหลักสิ่งที่คุณโฟกัสก็คือในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขมากกว่า ส่วนตำแหน่งสุภะอ้าวยังดีนะคะมีสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นแล้วนะคะก็คือตำแหน่งสุภะเนี่ยหมายถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงปกปักรักษาคุณยังคงช่วยเหลือคุณอยู่รวมถึงในเรื่องของผู้ใหญ่ยังคงเมตตาแล้วก็อุปถัมภ์คุณอยู่ตลอดเวลานะอืม ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะผู้ใหญ่เมตตามันก็ถือมันก็ถือว่าเรามีคนที่คอย support เราอยู่นะคะทีนี้ขอขยายเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงแล้วกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอาจจะต้องเป็นการเดินทางโดยการที่ มีการวางแผนอะ เดินทางไกลนะตำแหน่งสุภาพมันหมายถึงเกณฑ์การเดินทางไกลแปลว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีความสนใจอยากจะไปมานานหรือคุณไปแล้วแล้วไม่ได้ไปมานานแล้วก็ให้กลับไปขอพรท่านก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจเป็นพลังใจที่ดีให้กับเรานั่นเองค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งวินาศสิ่งที่จะต้องระวังนะคะการสื่อสารช่วงนี้ พูดอะไรกับใครนะจะต้องคิดนิดนึงนะคะบางทีการสื่อสารของคุณอาจจะมีปัญหาเช่นบางทีคุณอาจจะพูดตรงไปแต่บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณก้าวร้าวหรือว่าพูดแรงไปในบางส่วนนะคะหลายๆความสัมพันธ์หลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยที่มันพังเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเนาะว่ามันเกิดจากการที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนจริงเกินไป คนจริงอยู่ไม่ได้นะคนจริงหมายถึงอะไรพูดจริง ตามเป๊ะนะที่บอกว่าแปลยังไงคะมันกลายเป็นว่าคนอื่นอาจจะมองคุณไม่ดีมากกว่าแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดเวลาคุณจะโพสต์ในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะสื่อโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการสื่อสารที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดได้ ส่วนการทำบุญเสริมค่ะมาดูกัน การทำบุญเสริมสวดมนต์ปฏิบัติอยู่บ้านเลยไม่ต้องไปมูที่ไหนนะถ้าเกิดเน้นทำหลักๆตามที่บอกไปถ้าเกิดคุณจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไหว้ได้แค่นั้นแหละที่เหลือเป็นการปฏิบัติอยู่กับตัวเองทำกับตัวเองขอให้ทำได้ต่อเนื่องนะคะอย่างน้อยถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำประมาณสักช่วง สามถึงเจ็ด วันเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีสิ่งดีๆหรือว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างน้อยก็คือเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจของคุณที่คุณจะกลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะคะที่เราจะมาคุยกันก็คือในเรื่องของตำแหน่งลาภะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภมีเกณฑ์ไหมล่ะ น้อยซะเหลือเกินนะคะอืมทีนี้ถามว่าถ้าเกิดจะมีจริงๆนะโชคลาภจะมาจากไหนโชคลาภจะมาจากความฝันสื่อนำโชคก็คือจากตัวคุณนี่แหละที่ฝันเองหรือว่าคุณอาจจะแบบรู้สึกนะผูกพันกับเลขใดเลขหนึ่งนะสุดท้ายมาที่ตัวเองเป็นหลักนี่แหละนะคะไม่ต้องไปหาเลขเด็ดเลขดังที่ไหนส่วนนะคะไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะทั้งหมดสามใบนะก็คือเป็นเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะมีเลขอะไรบ้าง ดูซิ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะคะตามนี้เลยศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะถ้าเกิดเลขรองก็เป็นเลขห้าและเลขสี่นั่นเองค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah.